ถ้าสินค้ามันห่วยนะครับ ยิง ad ไปอ่ะยังไงมันก็ห่วยครับ พูดกันตรงๆนะครับ รีวิวไม่มีราคาสู้ไม่ได้ ดูไม่น่าเชื่อถือ มันยิงไปอ่ะยังไงอ่ะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าจะยิง ad ทุกตัวแล้วมันจะปัง พูดเลยผมว่าทุกๆร้านค้าคุณสังเกตดูดีๆนะ ทุกๆร้านค้าไม่ได้ยิง ad โฆษณาทุกตัว เพราะว่างบไม่ได้เยอะ เขาก็เลยจะเลือกยิงเฉพาะตัวที่แข่งขันได้ ราคาสู้ได้เป็นสินค้าฮีโร่ เอส เค ยู หรือสินค้าที่ทำกำไรสูง เพราะอะไรตัวที่แข่งขันได้ก็ต้องรักษาอันดับไง เพื่อให้มันยังได้ส่วนแบ่งทางการตลาด เพื่อให้แพลตฟอร์มอ่ะไม่ดีดคุณทิ้ง แล้วก็ดึงคู่แข่งคนอื่นอ่ะขึ้นมาแทน เพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดคุณสู้ไม่ได้แล้วโดนดีดทิ้งเมื่อไหร่อ่ะจะไต่ขึ้นมาอีกทีอ่ะยากโคตรๆอีกอันหนึงก็คือสินค้าที่กำไรเยอะ นั่นหมายความว่าต่อให้ค่า ad คุณจะแพงอ่ะแต่มันก็ยังมีเงินที่เอาไว้สูบฉีดให้ไอตัวโฆษณาตัวเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยมันยังมีโอกาสขายได้ไงขายได้ก็ยังเหลือกำไรง่ายๆเลย สินค้าต้องแข่งขันได้ หรือกำไรต้องเยอะถ้าไม่มีต้องทำให้แข่งขันได้ก่อน หรือถ้ายังแข่งขันไม่ได้ อาจจะต้องลองหาสินค้าอื่น หรือทำให้ลูกค้าเชื่อใจก่อนที่จะเข้าแพลตฟอร์มจบ